Das ist ja gut, Mama. Das ist
ตรงนี้ก็จะส่วนมากก็จะเป็นฟาร์มนะคะทุกคนเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะ น้องน้องก้าวมาที่นี่ เต็มเลยค่ะ สวัสดีครับทำไงลูก สองมือก่อนครับสองมือครับ เปิ้ลให้ เดี๋ยวเอานี่ไง ได้ไหม ช่วย บ๊ายบายครับ
Go. Let's go. Let's go. Let's go.
บ๊ายบายพี่ก้าวยัง
Let's go. Mama, so dunkel.
เดี๋ยวฝนตกลูก
So dunkel. Nicht was machen.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุกิ in ออสเตรียนะคะ วันนี้ตอนเช้านะคะยุหลังจากที่ป๊าป๊าแล้วก็น้องก้าวไปโรงเรียนแล้วนะคะ ยุก็จะพาน้องมิกกี้นะคะ ปั่นจักรยาน เล่นแล้วก็ไปเก็บแอปเปิลไปดูแอปเปิลในป่านะคะว่า เขาพร้อมเก็บหรือยังนะคะ ปกติแล้วนะคะ คนที่นี่ถ้าเกิดตอนเช้านะเขาจะชอบไปเดินออกกำลังกายกันนะคะ เดี๋ยวยังไง ครับลูกเดี๋ยวยังไงเราตามยุไปปั่นจักรยานแถวนี้นะคะ ทุกคน เอาทำเองเลย fast เอาใส่ข้างล่างไงลูก นั่นแหละ เอาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวมาช่วย บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นต้นแอปเปิลไหมคะนู่นเต็มเลยมีแอปเปิลนะคะ ไป เราไปเก็บแอปเปิลกันเนาะ ครับไป เห็นโบไหม เห็นไหมโบ โบ เอาบอยเครื่องบินดูเครื่องบินกำลังขึ้นนะทุกคน โอ้ ช่วงนี้ที่ออสเตรียก็อากาศเย็นๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ช่วงเช้าถ้าเกิดว่าหลังจากป๊าป๊ากับน้องก้าวไปโรงเรียนนะคะ ยุกับน้องมิกกี้ก็จะพากันออกมาเดินเล่นนะคะ หรือว่าบางทีก็ปั่นจักรยานนะคะ ทุกคน
Wasser. Hast du Wasser gesehen, Mama?
วา ส อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคลองส่งน้ำบ้านเรานะคะ แต่เป็นน้ำที่มาจากภูเขานะคะ ทุกคนดูนะคะ นี่นะคะ
Hast du Wasser gesehen, Mama?
อย่า ซุปเปอร์ สูดอากาศได้เต็มปอดจริงๆนะคะ ทุกคนยุอยากให้ทุกคนได้เห็นนะ ว่ามัน
Hoppala, Mama.
สดชื่นมากๆเลยนะคะ ทุกคน ช่วงของน้องก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะไร่ ส่วนมากเป็นไร่ข้าวโพดที่เขาเอาไปทำอาหารสัตว์กันนะ
Wir haben Waggon angeguckt.
อันนี้ก็จะเป็นเตาปิ้งย่างนะคะ ไว้เวลาคนมานั่งกริลเล่นกันนะคะ เตาเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน
Mama, das ist Waggon, Mama. Das ist Waggon.
ให้มาม่านั่งด้วยนะครับ โอเคไหม
Na, das ist Waggon, Mama. Das ist Waggon.
ครับ
Mama,
ไปแล้
Waggon.
ว
เอาแอปเปิ้ล
นี่นะคะ ทุกคนก็เป็นต้นแอปเปิลข้างทางที่ยุเคยเล่าให้ฟังเนาะ
เอาแอปเปิ้ล
โอ้เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนต้นนี้
เอาแอปเปิ้ลเอา
เอาคนจะกินก็กินอยู่เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาเอาแอปเปิลให้ เดี๋ยวเอานี่ไง ข้างหลังนี่จะเป็นสนามบินนะคะ ทุกคนตรงโน้นนะ เป็นสนามบินเล็กๆ โอ้ดกมากๆเลยนะคะ
Mama.
เดี๋ยวมาดูก่อนด้วยสิ ให้พี่ๆดูต้นแอปเปิลข้างทางนะคะ คือช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ จะเป็นแอปเปิลนะคะกำลัง เต็มต้นกำลังสุกพอกินเลยนะคะ ดูผลนะคะทุกคน แอปเปิลที่บ้านหมดต้องมาเก็บแอปเปิลป่านะคะ เนี่ยต้นนี้ก็มี
Bam, bam, bam.
โอ้มันหล่นพื้นเต็มหมดเลย อันนี้ลูกใหญ่อยู่ต้นนี้ลูกใหญ่ทุกคน เขาสุกแล้ว
มีบูบาวีด้วย
มีบลูเบอร์รี่ด้วย
มีบูบาวีด้วย
บลูเบอร์รี่อยู่ที่ไหนคะลูก ไม่เห็นมีเลย ข้างบนเต็มเลยค่ะทุกคนดู อันนี้ลูกใหญ่ นั่นมาเก็บอีกก่อน
Mama, Nixon.
นี่เชิญ มันไม่สวยลูกนี้มานี่มานี่มาเก็บลูกนี้ฮะ อันนี้ตำแยฝรั่งนะคะทุกคน นี่เชิญเหรอลูกฮะ ดูนะคะทุกคนนี่ อันนี้นี่เชิญเชิญไหม
Nicht schön.
โอ้นี่เชิญไปเอาไปใส่กระเป๋าก่อน
Mutter.
นี่ต้นนี้สวยแต่มาเอาให้ ต้นนี้สวยเนี่ยลูกนี้สวยลูก นี่ไงลูกนี้สวย กัดดูสิ อร่อยไหมล่ะ
อะไรคะ
อร่อยปะไปนั่งกินตรงโน้นไปนั่งกินตรงสนามบินนนไป
ไม่นั่ง ไม่นั่งยินที่
นั่งกินชู เป็นแอปเปิลไม่มีเจ้าของนะคะแถว อยู่ข้างทาง ของฟรีนะคะของฟรี
ตรงนี้รถไฟ
อันนี้รถไฟเหรอลูก
ตรงนี้นั่งรถไฟ
อือฮึ
Nicht nein. Mama, Flugzeug.
แถวนี้ต้องระวังนะคะ เครื่องบินบินผ่านไปผ่านมาเนาะ นี่นะคะ เต็มเลยทุกคนดูนะแอปเปิลฟรี เต็มเลยค่ะทุกคนอุ๊บ ดูฝั่งนี้นะ ยุบไม่เอาเยอะ เดี๋ยวจะมาเก็บวันหลังอีก ถ้าปล่อยไว้เขาก็หล่นทิ้งเฉยๆนะคะทุกคน คายออกเลยแล้วมันเปรี้ยว แต่อันนี้มันเปรี้ยวมันกินไม่ได้ อันไหนมันไม่เปรี้ยว อันลูกใหญ่ๆเนี่ยอร่อย ใช่ไหมใช่ไหมชิ้นเดียว ลูกนี้อร่อยไม่เปรี้ยว ชอบไหม นั่งซุกแล้วก็ดูบรรยากาศตรงนี้ ไม่ไหนอีกล่ะลูก
Das ist eine Flugzeug.
เอเลยนะ อะไรนะลูก
อันนี้กินดาวไปเรื่อยๆ
เอาเบลเลอร์เลยเหรอลูก
อันนี้กินดาวไปเรื่อยๆ
เตาเบลเลอร์เลย เจ้าแอปเปิลอีกเหรอลูก ต้นนั้นมันเปรี้ยว ต้นลูกเล็กๆมันเปรี้ยวลูก
ต้นเล็กๆมันเปรี้ยว อันนี้ไม่เปรี้ยว
คือเมื่อกี้เอาไปแล้วค่ะ ต้นเล็กมันเปรี้ยวก็จะมาเอาใหม่อีกน้องมิกกี้ ชอบแอปเปิลมากๆเลยนะคะ นี่นะคะที่เห็นอยู่ทุกคนเห็นไหมคะ
Ich mag hoch gern Apfel.
อันนั้นฟรีหมดเลยนะคะทุกคน คุณ ต้นนั้นมันไม่อร่อยมันเปรี้ยว
Ach nein! Gleich.
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะทุกคนโอ้เห็นไหมมันก็หล่นทิ้งหมด เขาหล่นทิ้งหมดเลยนะคะทุกคนดูบนพื้นนะ อยู่ให้ดูบนพื้นอ่ะอันนี้มันไม่สวยนะลูก
Animal joy.
ไม่สวยเดี๋ยวมาหาอันสวยๆให้เนาะ แล้วก็อยู่ที่สนามบินนะคะ ข้างหลังนี่คือสนามบินของเมืองนะคะ เมืองที่อยู่ชื่อว่าเมืองโฮเฮเนมนะคะรัฐโฟราแบก ประเทศออสเตรียนะคะ เป็น
Mama, this happened.
ครับลูก เป็นเมือง เล็กๆนะคะ
Ding, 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 ding.
เมืองที่อยู่จะมีประชากรประมาณ10,000กว่าคนนะคะ เป็นจังหวัดเล็กๆนะคะ แล้วก็ ปกติแล้วนะคะ หลังจากที่ป๊าป๊ากับน้องก้าวไปโรงเรียนนะคะ เพิ่งเปิดเรียนอาทิตย์แรกนะคะ ยูก็จะพาน้องมิกกี้นะคะ ไปเดินเล่นแล้วก็ปั่นจักรยานเล่นกันนะคะ
Ja, natürlich.
ก็คือเป็น
3, 2, 1.
ธรรมชาติล้วนๆนะคะ แถวนี้หลังจาก เดินเล่นแล้วก็เราจะกลับบ้านกันไปทำกับข้าวเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็
Nein, ich mach
10:30นะคะ
Nagelapfel.
10:30ป๊าป๊ากับน้องก้าวมาก็ประมาณเที่ยงมากินข้าวเที่ยงที่บ้านนะคะ วันนี้วันศุกร์ก็จะ เรียนแค่ครึ่งวันเนาะ ก็จะมีการเรียนการสอนโรงเรียนก็จะมีการเรียนการสอนแค่ครึ่งวันนะคะยูก็จะไปทำกับข้าวแล้วก็ พรุ่งนี้ยูจะไปจ่ายตลาดนะคะ ก็จะไปจ่ายตลาด ยูไปจ่ายของวันจันทร์ วันพฤหัสนะคะ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ ถ้าเกิดขาดเหลืออะไร เพราะว่าวันอาทิตย์ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ปิดหมดนะคะทุกคน โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวยุพาน้องมิกกี้ กลับบ้านกันก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ ช่วงนี้ ยุกำลังกลับบ้านนะคะ แดดก็ออกแล้วนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยุให้ดูนะ มิกกี้อะไรโอเค
Ja.
เก่งมาก ตรงนี้ก็จะส่วนมากก็จะเป็นฟาร์มนะคะ ทุกคนเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะนะคะ เป็นฟาร์มเหมือนท้องทุ่งนาบ้านเราอะค่ะ เดี๋ยวไว้แป๊บนึงกินแอปเปิลรอหมามาแป๊บนึงนะลูกนะ โอเคไหมหมามาเก็บดอกไม้แป๊บเดียวนะ เก่งมากครับ เนี่ยค่ะดอกไม้ยุจะไปใส่แกกันสุกไปแล้วลูก ไม้ไหนชอบไหม
ชอบครับ
ถือดีๆสองมือมาเปิดก่อน วันนี้ยุทำอาหารเที่ยงยุทำผัดหมี่ซั่วนะคะยุใช้เส้นสปาเกตตี้นะคะทุกคน หมี่ซั่วเจนะคะ ก็จะมีเต้าหู้นะคะ เต้าหู้แล้วก็ผักนี้ยุไปเก็บเล็มมาจากในสวนนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันหน้าหนาวมันหนาวแล้วนะคะ แล้วพวกหอยพวกอะไรก็ชอบมากินยุก็เลยเก็บมาทำกับข้าวนะคะ
Ich mach Happy Birthday to you. Aufgabe, Aufgabe, Aufgabe.
ตักให้น้องมิกกี้ก่อน น้องมิกกี้ชอบบรอกโคลีมากๆเลยนะคะทุกคน หนูชอบอะไรนะคะลูก
ชอบบรอกโคลี
ยูก็จะใส่สารพัดผักนะคะทุกคน เอาลูกอ่ะเอานี่มา เอาเฟียติกแล้วลูก เอาเทเลอร์ Happy Birthday เทเลอร์เขาอยากได้ Happy Birthday เทเลอร์นะคะ
อันนี้
อันนี้หนูใช้ตะเกียบเป็นแล้วเหรอลูก
ไม่ใช่กระเทียม
ไปบนโต๊ะลูกไปนั่งโต๊ะเลย sitzen ไปถือดีๆลูกไป <laughs> ถือดีๆครับ
Heute
เอามาอาจารย์วางลูกวางเองครับอึ๊บหนูขึ้นนั่งได้ไหมลูก
กินน้ำค่ะ
ขึ้นนั่งได้ไหมคะ
กินน้ำค่ะ
อึ๊บเอาเก้าอี้ออกสิลูกโอเค ขึ้นนั่งเลยครับ หนูกินก่อนเพราะว่าป๊าป๊ากับพี่ก้าวมีเรียน5 ชั่วโมงนะคะ มาช้าอาจจะ บ่ายโมงครึ่ง
เอาไปละ
ให้มาม่าช่วยไหมครับ
ไม่มาช่วย
อร่อยไหมคะ
นี่ค่ะ
วันนี้โชคดีมีแดดนะลูกเนาะ หนูชอบบรอกโคลี่ไม่ใช่เหรอลูก ค่อยๆกิน <laughs> ทำเป็นไหมล่ะน่ะฮะ
จำเป็นค่ะ
ทำเป็นครับ ค่อยๆนะลูก ค่อยๆหัดใช้ตะเกียบ อยากใช้ตะเกียบนะคะทุกคน วีใช่ไหม แซ่บบ่
เจ็บครับมามาเอาปะ
มาม่าไม่เอา มาม่าไม่หิวครับ หนูกินก่อนเลย เดี๋ยวป๊าป๊ากับพี่ก้าวมาสายรู้ไหมคะ
ไม่เหียง
จินไม่หิวเหรอลูก
Chin braucht ein ganz schön große Teller.
บอกพี่ๆหนูกินข้าวก่อนนะครับ
Chin hat auch.
มิกกี้กินข้าวก่อนนะครับพี่ๆบ๊ายบายบอกพี่ๆซะลูก
Bye bye.
สวัสดีครับทำไงลูก
สวัสดีครับ
สองมือก่อนครับสองมือ
สวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบายครับน้องกี้กินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ ให้จินบ๊ายบาย <laughs> จินก็อยากบ๊ายบายลูก จินก็อยากบ๊ายบาย
Genug.
กินนูเดอร์ กินได้ไหมล่ะลูกเอาช้อนไหมเอาส้อมไหม
ไม่เอาส้ม
ฟอนมิกกี้ ล้างซ้ำช้าๆลูก